1,000 แชร์แล้วค่ะทุกคนขาขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆหน่อยแล้วพิมพ์ว่าพรุ่งนี้รวยปังปังเฮงเฮงพิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์เมกสิ่งบวกบวกเข้าหาตัวเอง นะคะ มานะคะขอกราบสวัสดีอีกหนึ่งครั้งสวัสดี 4,700 คนดูนะจ๊ะ สวัสดี 4,700 คนดู สวัสดี 4,700 คนดูค่ะใครรู้ตัวว่าเป็น FC เจนุกที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรี อันนี้เป็นกลุ่ม เป็นลิงก์เฉพาะ FC เจนุกล้วนๆเลยค่ะแม่ ใครรู้สึกว่าเป็น FC เจนุกนะก็คือว่าเข้าห้องนี้ได้เลยเป็นดูแนวทางนะคะใครอยากได้แนวทางฟรี นะคะก็ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆบอกแอดมินว่าขอแนวทางฟรีขอก็เป็น FC เจนุกอะ แอดมินเจนุกน่ารักนะคะเดี๋ยวจะคอยส่งแนวทางให้นะคะอ่ะ โอเค สวัสดี 4,700 คนดูค่ะนะคะเจนุกขอพูดถึงรอบนะ เจนุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อ และอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ที่เจนุกให้ตัวเลขคือเป็นเพียงแค่แนวทางผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ งวดนี้เจนุกชอบ0กับ1นะคะ เดี๋ยวก่อนจะเขียนเดี๋ยวก่อนจะให้แคปนะคะใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมา ก่อนจะให้แคปเดี๋ยวเจ้นุ๊กนะคะเดี๋ยวเจ้นุ๊กจะปิดรับปิดลิงก์แล้วนะก็คือว่าจะไม่ให้เข้าแล้วนะคะ คือว่าใครเท่าทันคือทันอ่ะ ก็คือว่า <coughs> เดี๋ยวก่อนจะให้ capture นะเดี๋ยวเจ้นุ๊กจะให้ดูใบเขียวก่อนเจ้นุ๊กชอบ0แล้วก็ติด03ไว้ด้วย หรือว่าเจ้นุ๊กต้องเขียนไหมทุกคนว่าไงเจ้นุ๊กต้องเขียนว่าระวัง03ไหมพอชอบ0นะ ชอบ0ต้องระวังไหมทุกคนว่า03จะมาอีกปะแต่จริงๆนะอะไรเกิดขึ้นได้ เจ๊สังเกตปีนี้อะไรเกิดขึ้นได้หมดไม่ว่าจะเป็นเลขเบิ้ลเลขซ้ำกันเลขที่เคยออกแล้วสามารถกลับมาออกได้หมดทุกคนไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลยเจ๊จะไม่คิดอะไรเยอะแยะ เนึกออกปะ คือว่า เลขที่เคยออกแล้วเลขที่เคยออกแล้วเลขเบิ้ลเลขอะไรสามารถเป็นไปได้หมดแต่ขออย่างเดียว ไม่ชอบเลขเบิ้ลอยาก00นะถ้า00ก็คือแบบโอ้โห ฉันชอบ00ฉันชอบเด็กงวดนี้เจนุกวิเคราะห์ได้0กับ1แต่เจนุกต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเจนุกเลือก0แล้วกันค่ะนะคะ ฟังนะเจนุกกับวิเคราะห์และคำนวณได้เลข0กับเลข1ตัวเด่นนะตัวเด่น0กับ1งวดนี้ขอฟันไปที่0 0อะไรก็ได้เดี๋ยวเจนุกจะให้ดู ใบเขียว นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชอบ0กับ1นะเดี๋ยวให้ดูใบเขียวนะคะแล้วเดี๋ยวรอดูเลขความฝันไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะเขียนไปพร้อมๆกันเลย อันนี้ใบเขียวให้ทุกคนดูใบเขียวก่อนใบเขียวนะเลขความฝันเจ้นุ๊กยังไม่เขียนนะ เจ้นุ๊กชอบ0ชอบ0นะคะงวดวันที่31เดือน7 2566นะ ชอบ0 60 20 90 71 73 61อัด70ค่ะ3ตัว670 360ค่ะ หรือใครพอมีกำลังอย่าลืม6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ390 360ก็ได้ แล้วแต่ นะคะแล้วแต่เลย นะคะลอตเตอรี่ใครซื้อแล้วก็ดีใจด้วย60 20 90 71 73 61แล้วก็ อัด70ค่ะ07นะคะ3ตัว670 360ชอบไหมถ้าชอบตามได้เลย นะคะอันนี้คือ3ตัวนะ3ตัวแดงๆ670 360นะคะ670ตามมันนานมากตามอีกเลยค่ะเจ้นุ๊กจะให้แบบนี้จะตามทุกงวดเนี่ยจะเป็นเลขวนๆที่เจให้ มาเกือบทุกงวดนะคะ60ไอ้71กับ70 660เนี่ยเจ้นุ๊กให้เกือบทุกงวดเลย เดี๋ยวเราดูเลขความฝันไปพร้อมๆกัน capture นะอันนี้ก็คือ ทุกคนต้องให้เจเขียน30ไหมทุกคนให้เขียนระวังบ้างขอถามความเห็นหน่อย ต้องเขียนระวัง30ไหมเอาไง หรือว่าทุกคนจะตามกันเอง30ทุกคนว่าไง ทุกคนว่าไง เขียนด้วยค่ะเจ๊ระวังทุกคน ให้เจ๊เขียนว่าระวัง0330ได้ไหม ระวังเนาะเขียนเนาะโอเค อันนี้คือถามนะถามนะ จบ จบ ดูดิ03เนี่ยจะมาอีกไหม มา5 4 3สวัสดี 6,200 คนนะอุ้ยคนดูเยอะเวอร์ คนดูแบบเยอะเวอร์บังทุกคนแป๊บนึงขอแคปหน้าจอของตัวเองหน่อย แป๊บนึงนะทุกคน โอเคไม่รู้เขียนไปแล้ว มา 0330ใครสะดวกตามก็ตามนะแต่ฉันไม่รู้ฉันจะให้ยันแบบ ยันสิ้นปีเอาดิยันสิ้นปีอ่ะ บอกเลย ยันสิ้นปีนะคะ ฉันจะให้ยันสิ้นปีอุ๊ยถ้ามันมา3ไม่เอาอ่ะทุกคนเอาแบบนี้ใครงบเยอะก็39แล้วกัน แต่เจ๊ชอบ36นะคะ36 36เอ๊ะหรือจะ036เอ๊ะหรือยังไง ใครไม่ทันนะคะก็ต้องทันแหละ สวยไหม36ระวัง30จริงๆอ่ะไม่อยากให้30หรอกแต่แบบ โมโห30ออกแบบ ทุกออกแบบ เจ๊ก็ให้ยันสิ้นปีอ่ะ30นะ0330นะไม่รู้อ่ะ ใครไม่ทันบ้างทันแหละ แคปทันแหละยังไงก็แคปทันพวกเธอ โอเค ก็คือ36แต่ถ้าใครแบบคิดว่ากลัว30มาก็ตามถ้าใครแบบเอ้ยคิดว่าไม่ตามแล้วก็ไม่ต้องตาม3003เจ๊ระวังให้จริงๆอ่ะไม่อยากใส่หรอกแต่แบบ มันงึดมันงึดมันงึดภาษาอีสานมันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันศูนย์เหรอ ศูนย์หรือว่ามันงึดหรืออะไร งึดแปลว่าอะไรศูนย์แปลว่าศูนย์คือโมโหเหรอ งึดแปลว่าอะไรหรอไม่รู้ว่า แต่คิดว่า มันงืดอ่ะมันงืด เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ คือเจต้องพูดคำว่าอะไรอ่ะคือจริงๆก็ไม่อยากใส่30ให้ตรงนั้นเลขมันจะเยอะ แต่ระวังไว้ก็ดี